สวัสดีครับ วันนี้จะมาเยี่ยมชมบ้านลูกค้านะครับ ที่หมู่บ้านลัดดารมย์ อิลิแกนซ์ เกษตร-นวมินทร์นะครับ ไทยจะพามาดูวันนี้นะครับ มีขนาด 90.3 ตารางวาเลยนะครับ ราคาดีด้วยนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในนะครับ บ้านหันหน้าทางทิศใต้นะครับ ท้ายนี้จะมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำพร้อมห้องแม่บ้านนะครับ จอดรถได้ 2 คันนะครับ บ้านสภาพพร้อมใช้มากๆนะครับ สามารถเข้าได้ทางซอยมายาลาบนะครับ แล้วก็ สามารถออกทางถนนรามอินทราได้ ชิงช้าหน้าบ้านจะมี 2 จุดนะครับ ตอนนี้ลงเสาเข็มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นลานข้างบ้านนะครับ พาดูรอบบ้านก่อนนะครับ ราคาที่ตั้งไว้ดีมากๆเลย ราคาตั้งไว้ที่ 21 ล้านนะครับ แต่เป็นบ้านที่พร้อมมากๆนะครับ บ้าน 90 ตารางวาไซส์นี้นะครับ ในหมู่บ้านนี้ ราคานี้หาไม่ได้ละ ด้านข้างบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องแม่บ้านนะครับ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ แต่เราอันนี้เข้าไปดู นี่เป็นทางออกครัวด้านข้างบ้านนะครับ สไตล์บ้านอิลิแกนเนี่ยจะเป็นสไตล์บ้านออกไปทางยุโรปนะครับ แล้วก็ ข้างในจะเอาแบบกว้าง ว้าว ตกแต่งสวยมากเลยนะครับ built-in ไว้เรียบร้อยนะครับ สวยๆ นี้จะเป็นส่วนของครัวฝรั่งนะครับ นี่เป็น จุดวางตู้เย็นนะครับ <coughs> ในส่วนของ ครัวไทย ข้างล่างจะมีห้องนอนข้างล่างพร้อมห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสามารถอาบน้ำได้นะครับ มีการกั้น โซนเปียก แล้วก็โซนแห้งไว้แล้ว เข้าไปดูห้องนอนข้างล่างกันนะครับ มีการ built-in ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ข้างบนนี้กว้างมากๆเลยนะครับ ในส่วนของ Living Room สามารถ กั้นห้อง Master ได้อีกห้องหนึ่งได้เลยนะครับ โอ้ นี่ไม่ใช่ห้องนอนนะครับ นี่เป็นในส่วนของ Living Room กว้าง ข้างบนจะมี3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ เป็นระเบียง ผมพาไปดู master ก่อน ว้าว มีการ built-in เตียงไว้ สามารถวางได้ประมาณ 2 ชุดนะครับ หลังวางฟูกได้ 2 ชุด ก็ built-in ที่วางทีวี สังเกตว่า ทางหน้าต่างเนี่ย ก็มีการ built-in ช่องแสงไว้นะครับ ไปดูห้องน้ำครับ นี่ส่วนของ living room โอ้ราคาดีมากเลยครับ ตรงเกษตรนวมินทร์ตรงนี้นี่เอง นี่ห้องน้ำนะครับ สามารถตากผ้าเช็ดตัวได้นะครับ หรือว่าทำสวนย่อมๆด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับ ไปดูห้องนอน2ห้องนอน3ต่อนะครับ 2ห้องนี้ห้องน้ำจะแชร์กันนะครับ มีการ built-in ตู้เสื้อผ้าแล้วนะครับ นี่เป็นห้องน้ำที่ใช้ระหว่างห้องนอน2ห้องนอน3นะครับ นี่เป็นห้องนอน3นะครับ เดี๋ยวผมเข้าทางฝั่งนู้นดีกว่า เดี๋ยวผมจะออกจากห้องนอน2นะครับ เพื่อจะเข้าห้องนอน3ทางฝั่งนี้ ห้องนี้ใหญ่กว่านะครับ นี่เป็นตู้เสื้อผ้าที่ built-in ของห้องนอน3นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นห้องน้ำซึ่ง เราใช้ร่วมกัน โอเคห้องน้ำเดียวกันนะครับ ตรึงโอเค คิดว่าเข้าใจ